ว้ายหงายหลังต่ำ
ครับได้
เจ็ดสิบเอ็ดตรงๆเลยออกเจ็ดสิบเอ็ดวันนั้นน่ะ
ได้เจ็ดสิบเอ็ดตรงๆ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุคนนะครับ มาพบกับโชคพารวยนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวโชคมื้อนี้สิพาไปฟังประวัติของวังกบแสงนะครับ มีผู้เฒ่าเพิ่น เว้าให้ฟัง เพิ่นว่าผู้ใดเข้าไปนี่ ถือว่าเก่ง ว่าสิได้ตัวเลข ถือทุกงวดเนาะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาเข้าไป ตอนแลงนะครับ ตอนแลง โชคก็สิได้มานอน นอนที่ ให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นพาเขาไปเอาเนาะครับ เพิ่นว่า เฮี้ยนอีหลีเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิพาเขาไปเบิงถ้ากล้าเข้าไปก็ได้ได้ตัวเลขหรือแนวทางเนาะครับ เอฟ ซี คนใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อสิได้ข่าวสาร ดีๆ กับโชคพารวยนะครับ โชคพารวยก็สิ พาไปเบิงตัวเลข แรงๆครับมืดๆเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิงครับ ตอนนี้ก็ ไปฟังประวัติกับ ผู้เฒ่าก่อนนะครับเพิ่นสิเว้าประวัติให้ฟัง ของวังกบแสงนะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามมาเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อครับพอดีก็
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับว่างได้
ว่าสิมาถามประวัติความเป็นมาของวังกกแสงที่ว่าอีพ่อเว้าให้ผมฟัง
เออ
ครับว่ามันเป็นความเป็นมาจั่งใดว่า
อ๋อ
ครับ
อันนี้พอที่ว่าฟังเท่าที่รู้เนาะ
ครับ
คือพ่อก็มาอยู่นี่บ่แม่นคนอยู่นี่เด้บ่คนบ่แม่นต้นกำเนิดอยู่นี่เด้
ครับ
แต่ว่าพอมาอยู่นี่สามห้าปีแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าโดนเติบเนาะ
อ๋อ สามสิบห้าปีแม่นบ่ครับ
สามห้าปีมาอยู่นี่
โอ้ โดนแล้วพ่อ <laughs> แต่ก่อนผมเกิดอีก
ตอนนี้ เพิ่นเลยฟังพ่อเฒ่าแล้วประตูเฮา
ครับ
ครับ
มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เติบลูกแล้วว่า
อ๋อ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
พ่อก็ยังยันแล้วว่า
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาเป็นเขยกันแต่ว่าเราเป็นรุ่นพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ บอลธรรมดาเด้อลูกเอ้ย
ครับ
จนหัวขนหัวลุกกันไปหั่นท่านเรา
อ๋อจนคน
เราก็เป็นคนยันผีดิ
อืม
คนแข็งเติบ ลูกพ่อน่ะ
ขนาดคนแข็งก็ยังขนหัวลุก
เออขนาดพ่อก็บ่เคยยันเลย
ครับ
ไปหันไปนี่คนคนที่ลูกยาก
อ๋อ ครับ
โอ้แสดงว่าหมองนี้มีของแท้นะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเช่นละเรื่องเล่ามาแหละแต่ว่า
ครับ
ตัวนี้มันเป็นกกแสงแล้วก็มันมันผีดุ
อ๋อ ผีดุ
ก็เจ้าเลยเอิ้นวังกกแสงเท่าปัจจุบัน
วังกกแสง
ลูกและหลานก็เลยต่อกันมา
อ๋อ ครับ
ครับ
ตอนนี้นี่ส่วนลูกพ่อเนี่ยก็ยังสิเว้าไปอีกเด้อบัด
ครับ แม่น
เออ
คนก็สิรู้จักไปหลายอีกครับบัดทีนี้
เออพอ เว้าให้ลูกฟังมา
ครับ
ครับ
นี่แหละ ต้นกำเนิดว่างคือว่าวังกกแสง
ครับ
มันที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไปมาขอเลยขอเบิกกับมานี่ละกันมัน
อ๋อ แปลว่า
กับข้างทางนั้นตอนนั้น
เพิ่นมาหาโชคหาลาภก็เคยมาขอแม่นบ่
กับข้าง
เพิ่นเพิ่นได้
นั่นละคือพอว่าล่ะคือพระหมอธรรมมาล่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันผิดตัวเดียวงวดนั้นยังว่าอยู่
สามตัวผิดตัวเดียว
เออคือกันกับเฮาไปนั่นเห็นบ่
ครับ
มันเป็นแต่ติดตามคือตัวนั้นเห็นบ่พ่อก็ว่าอยากติดตามเหมือนกัน
อ๋อ สนามบินผี
เออตัวเข้าไปเมื่อ
ที่ว่าได้สองหกห้าแต่ว่า
หก ห้านั่นล่ะมันมาออกสองหกหนึ่ง
แต่ว่าเลขห้าผมว่ามัน มันบ่ชัด
มันบ่ชัดตัวบอกแต่ออกมามันบ่
แม่นครับ
ก็ยางออกมาผลมันบ่ชัดตัวนี้ตัว
ครับเพราะว่าเลขห้ามัน
มันเป็นบางๆเป็น
มันตัดมันบังตัวหนึ่ง
เออมันเป็นลบๆ
ผมเลยว่ามันชัดสองตัว
เป็นบ่ชัด
มันบังตัวหนึ่ง
เออนั่นล่ะ
ผมเลยว่า
เว้าออกมาแต่ขึ้นรถมันบ่
ครับ
โอ้เป็นมันคักมันมันความตะกร้าเว้าอีหลีบัดแท้บัดได้ออกมา
อืม ครับ มันออก โอ้
โอ้ยบอกลูกสาวไป
เพิ่น
อี เอ็ม เค คนเดียวมันเสดอเสด็จอยู่เนาะมันรุ่นนั่นเด้มันเบิ่งอยู่หน้าจอเนาะ
ครับ อืม ครับ
อยู่หน้าโทรศัพท์
ครับ
สองหกมันดีใจแล้ว
แม่นครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยว้ายหงายหลังต่ำ
ครับ
มันซื้อกันเป็นพัน
อ๋อ
อืม
ธรรมดาว่าห้าร้อยคูณห้าร้อยเอา
ครับ อ้าว ที่ว่าพ่อว่าเพิ่นมาขอ ที่ว่าเพิ่น เพิ่นมานอนสระปลาอยู่วังเพิ่น
นี่ล่ะเนี่ยมากับพ่อเนี่ย
อ๋อ ที่ว่าได้ ได้ตัวใด
ได้เจ็ดสิบเอ็ดตรงๆเลยออกเจ็ดสิบเอ็ดวันนั้นน่ะเออเป็นเลขเจ็ดสิบเอ็ดออกตรงๆเลยวันต่อไปไม่ได้แปลเลย
ได้เจ็ดสิบเอ็ดตรงตรง อ๋อ ครับ เอ้า สระ สระน้ำก็บ่บกเลยแม่นบ่พ่อ
บอนบกร้อนนอนนอนสัตว์สายอีก
นอนท่าสระอีก
เออก็เลยได้ฝันผู้มากันเลยฝัน
ครับ
เลยมาแก้พ่อฟังว่าเลขได้เลขได้หมื่นแล้ววะ
ครับ
ได้ตัวใดแพทย์เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ด
เขาที่เขาไปซื้อว่าโสกันได้
ครับ
ครับ
ขั้นอยู่ขั้นไปซื้อหังพากันเผลอเลยไม่เฝ้าน้ำปลาสาเหตุมันปลามันสิบกแล้วนะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
บัดนี้มันสวยแล้วมันบกแล้วต่างคนต่างสา
เลย เลย เลยบ่ได้เลย
เลยบ่ได้เลข
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เงินได้แต่เลข
ได้แต่
โอ้ยบ่กันเสียดายเท่าซุมื้อได้เว้ากันฟังหัวคนกันอยู่ซุมื้อนี่ว่าเราไป
ครับ อืม ครับ
เว้ากันหัวคนกันรถ
ครับ
โอ้ยยังมันเฮาซัวเนาะตะกี้ยังว่าอยู่
อืม
นี่ล่ะเลี้ยงมันมามันเป็นจังซี่ก็เลย
แปลว่า ครับถ้า ถ้ากล้าเข้าไปก็คือว่าได้แม่นบ่ครับ
ได้มันบ่มือมือมีหยังดอกก็เป็นปลาละเมาะธรรมดา
อ๋อ เป็นป่าธรรมดาแต่จะมี
ปลาละเมาะนั่นเป็นคูห้วยว่าง่าย
อ๋อเป็นคู
เป็นคูห้วย
คูห้วยที่รถแบ็คโฮขุดขึ้นมานะ
ห้วย อ๋อ
ครับ
นั่นล่ะมันก็เป็นปลาธรรมดา
ครับ ครับ
ละเอาง่ายๆแล้วก็ที่สถานที่ที่ละเป็นคู่แบบนี้ล่ะ
ครับ
เป็นแปลนบ่ครับพ่อ
ครับ
เออถือว่าแป้นอยู่
อ๋อครับ
ครับ
แต่มีปลาละเมาะนิดหน่อย
แปลว่าเพิ่น
อ๋อครับ
ครับ มันเป็น แปลว่าเจ้า เจ้าขุดใหม่บ่พ่อหรือจั่งใด
นี่บ่
ครับ หม้องที่ว่าพ่อว่า หม้องที่ว่าเขาสระ
ตัวตัวคุณห้วยนี่บ่
ครับ
ห้วยนี่มันประมาณยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ ยี่สิบปีแล้ว
เออแต่พอมาอยู่
ครับ
ได้สิบปีสิบกว่าปีนี่ละ
อืมสิบกว่าปี
ก็มาขุด รถสามคันก็มาขุดที่นี่รถไปโก้แคทนะพวกแคทพวกเร็วๆ
อืม ครับ เพิ่นมาลอกคลอง
อืมมาลอกคลองขึ้นไปโหนหอดวังหมาพุ่น
อืมแปลว่าพู้นอยู่ไกลๆแม่นบ่พ่ออยู่อยู่ท้ายนาของอีพ่อเลยแม่นบ่
เออนี่นี่มันเนี่ยที่เอาคิดบ้างนี่
ครับ
วัดจากห้วยขึ้นมามัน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 เจ็ดเส้นนะ
เจ็ดเซน
เออเจ็ดไหลเห็นมันตกตะวังทางเจ็ดไหล
ครับ
เจ็ดเส้น
ครับ
เส้นหนึ่งกับสี่สิบเมตรบ่
แม่นสี่สิบเมตรครับ
เจ็ดสี่ยี่แปดบ่
ครับ
สองร้อยแปดสิบเมตรนะ
สองร้อยแปดสิบเมตร โอเคครับย่างพอดีได้อยู่ครับ
เออ นั่นล่ะ
<laughs> แต่แล่นนี่สิบ่คือ
ไม่แต่ว่ารอยบกก็ว่าอยู่นี่นะ
<laughs> อ๋อลอยบก อยู่อยู่ดอนธาตุ
เออที่กล้าบอกฟัง
ครับ
ว่าร้อยบกโอ้ยอย่าเฮ็ดเด้อเนี่ยเอิกเล่น
อิหยังก็พ่อพ่อพ่อจ้อยพ่อจ้อยเว้าให้ฟังว่า
เออเออนั่นล่ะ
ร่างทรงเพิ่นมาเพิ่นมาขอ
เขาเขาเมาเออเขาเมา เนี่ยเอิกเล่นเหมือนกัน
บาดทีนี้เลยมาลองดีเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เห็น
อืมที่ไปอวดอ้างเขาตัว
ครับ
อืม
ลอยบก
ที่ไปท้าทายเขาตัวเห็นบ่
หน้าเอิกเลินหมด <laughs>
ธาตุอยู่บ่มอหนทางนี่เด้ธาตุ
ครับ
บ่อยู่เลิกได้กันพอว่าเบิ่งได้ธาตุ
อ๋อ อีพ่อพาไปเบิ่งได้
มันเป็นอิฐโบราณ
เข้า
ก็
อืม
เข้าไปเข้าไปถ่ายได้อยู่แม่นบ่พ่อ
สิบ่ได้บ่พระเพิ่นก็อยู่กุฏิเพิ่น
อ๋อ
พระผู้เดียว
อ๋อ มีพระอยู่ แต่ว่าพระเพิ่นอยู่อยู่ในวัดพู้นแต่
เอออยู่อยู่กุฏิ
อ๋อ แต่ แต่ที่ว่าธาตุโบราณนี่อยู่อยู่ฝั่ง
อยู่อยู่นอก
อยู่นอก
อยู่นอกอยู่ระหนทางออกเขาจากถนนอย่างของไปบ้านสิบเมตร ห่างกันประมาณนั้น
อ๋อเป็น เป็นธาตุ
เป็นธาตุโบราณนี่ดี
ธาตุธาตุโบราณเนาะครับ
อ๋อ ธาตุโบราณ
เป็นอิฐเก่าๆกองกันอยู่
ที่ว่า
ครับผม
ดอนธาตุอุโมงค์ธาตุอุโมงค์
นั่นละนั่นละนี่ละซื้อน้ำตัวนี้ซื้อมัน
อ๋อเนี่ย แม่น
อืม
เพราะว่าเห็นเห็นเพิ่นว่าน่ะ มันเป็นธาตุใหญ่อยู่ตรงนั้น แต่หม้องที่ว่าเจาะอยู่ดอนธาตุที่ว่าผมผมขอนำปู่นำย่ามันเป็นหมู่บ้าน
โอ้
หมู่บ้านเมืองเก่า
โอ้แต่ธาตุแท้อยู่นี่วังปาวาน
แต่ธาตุแท้อยู่อยู่ทางในอยู่ถัดไปประมาณร้อยเมตรเด้เนาะพ่อจากนั้นไป
เอออยู่วังปาวาน จากที่หน้าเฮาบ่
ร้อยร้อย แม่นครับแม่นบ่
แม่นจากที่หน้าเฮาประมาณร้อยเมตรแม่น
อาร้อยเมตร เพราะว่าฝั่งพู้นจะเป็นเป็น ดอนธาตุเป็นเมืองธาตุ
อืม
ออกถัดถัดออกครับถัดออกมา
นั่นล่ะที่เอาสร้างศาลา กำลังสร้างศาลาแม่นอยู่
อ่า ถัดออกมานี่เป็นเป็นหมู่บ้าน
อืม
หมู่บ้านเก่าแก่เพิ่น
นี่ก็ขังกัน
ครับ
ดุคือกัน
ดุคือกัน <laughs> แต่หม้องพ่อว่านี่ก็สุดยอดคือกันคักคือกัน
คัก สุดยอดเออไปก็ย่านกันว่าว่างอกแสง
อืม อืมผู้ใดก็ย้านแม่นบ่ครับ
ย่านว่าผีหลายผีดุ
อืม เป็นวังผีดุเลย
อืมถืออ่านว่างนั่นก็ได้
<laughs>
ไม่ว่าย่างไปหันกังเว้นก็สั่งคนหัวลุกรถ
อ๋อกลางวันก็ขนหัวลุก
กันผู้ควรนอนได้นี่
ครับ
ผู้ควรแก่เดี๋ยวก็บ่เป็นหยัง
อืมมื้อแลงนี่ก็ประมาณจักห้าโมงนี่ไปเบิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ
ได้กัน
ผมสิไปเบิ่งขันมาขอเพิ่น
เออเดี๋ยว เออโอเคเด้อไปทำเวลาเขาไปมันยังเว้นอยู่นั่นเนาะ
หาหมากหาพลู ครับ
ไป
ครับผม
ตกลงตามเนาะ
ครับผม
ครับผม
พอที่พ่อไปตัวนี้ให้นะ
ครับขอบคุณ
ครับครับครับ
เวลามันหน่อยๆได้
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับมื้อนี้ก็ฟังประวัติไปแล้วนะครับ กบสายแสงนะครับ เดี๋ยวมื้อแลง โชคพารวยกับกล้าพารวยสิพา เข้าไปเบิ่งนะครับ ไปขอ แนวทางหรือตัวเลขตัวเลข ก็มีอยู่สามคนนะครับ มีโชคพารวยกับกล้าพารวย แล้วก็คุณตากับ คุณตาคนหนึ่งนะครับ เป็นสามคน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปเตรียมของเตรียมขัน เตรียมหยังไว้เพื่อมาเฮ็ดเอขันน้ำมนต์เนาะครับเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้เห็นตัวเลขหรือแนวทางเนาะครับ ครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยด้วยครับ ครับมื้อนี้ก็สิพาเข้าไปประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับมืดมืดจักหน่อยเนาะครับเพิ่นว่ามันเหี่ยนอยู่จักหน่อยนะครับเหี่ยนคือกันล่ะเพิ่นว่าครับคุณตาบอกมานะถ้าคนจิตอ่อนเข้าไปก็ย่านนะครับ พอดีว่ามื้อนี้ก็ไปสามคนสิเป็นจังใดก็ให้ เอฟ ซี เข้ามาติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวโชคพารวยสิพาเขาไปเบิ่งประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วครับผม ครับ ครับงานซ้ำนี้ก็ขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ